สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ สาขานครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ประเทศลาวนะนี่ เราจะมา ดูกันนะครับว่าที่นี่ เซเว่นอีเลฟเว่นเหมือนกับเมืองไทยหรือเปล่าเนาะเพราะว่า มันจะเป็นสาขาแรกนะครับ ของ ประเทศลาวเลยก็ว่าได้ในวันนี้นะครับ ก็จะพาทุกคนมาดูนะว่า แต่ผมรู้สึกโอ้ คิดว่า มันคนเยอะผิดปกตินะ เพราะว่าทำไมคนเขาถึงมาเยอะกันขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูดูภาพบรรยากาศนะครับ นี่เนี่ยดูดิคนเยอะมาก เนี่ยคนเยอะแยะหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ว่าเขาทำเอ่อมีอะไรขายบ้างนะด้านในแล้วก็บรรยากาศด้านนอกนะครับ อ่า เข้าไปดูกันนะครับ นี่ โอ้นี่นี่นี่จะเป็น จะเป็นเอ่อบูธต่างๆนะเขาเอา เขาเอาเอ่อสินค้ามามาเสนอนะแล้วมาร่วมจับรางวัลร่วมสนุกกันนะครับ ก็จะเป็น เอ่อโอ้นี่ร้านนมนะอันนี้ร้านนม อันนู้นก็ร้านนมนะด้านนอกนะครับ ก็จะมีคนเยอะมากเลยตรงนี้นะ ดีครับสบายดีนี่เด็กๆมากันเยอะเลยนะวันนี้ นี่ครับ เด็กน้อยเด็กนักเรียนมากันเยอะเลยนะฮะนี่ อันนี้เป็นมาม่านะอ่าอันนี้จะเป็นมาม่านะครับนี่ โอ้ สบายดีผู้สาว
โดย
ขายอะไรจ๊ะ
ตัวนี้ขายเป็นอ่ะแบรนด์มาม่าเจ้าเป็นมีออกใหม่ล่าสุดเลย
มาม่า โอ้ อันนี้หมาล่าเนื้อนี่
โดยแม่น
โอ้หมาล่าเนื้อ
ปกติเขาจะส่งซิมตะวัน
เออ
เขาผักหม้อก่อนหม้อมันแม่น
พักหม้อก่อน หม้อมันร้อน
แม่น
คนกินทั้งวันเลย
โดย
วันนี้วันที่สองใช่ไหมเปิด
โดยแม่นแล้ว เปิดฮอนมื้ออื่น
อ๋อ
จะมีบูธแบบนี้
ครับ ครับ
โดยมาได้เด้อ
เขาเขียนว่าซิมฟรีตรงเนี้ย
แม
ซิมฟ่รีซิมฟรีนี่ให้ชิมนิดเดียวหรือว่าให้ทั้งซองอ่ะ
น อันให้ซิมโตนเฮาต้มมาแหละแต่ว่าพักหม้อก่อน
อ๋อที่ต้ม อ๋อพักหม้อก่อน
โดย
อันนี้ ในเมืองไทยมีหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะมีเนาะ
อันยังบ่ทันมีน่าจะกำลังวางขาย เพราะว่าอันนี้อาหารก็ออกเลย
อ๋อเป็นเป็นสินค้าตัวใหม่ของของของมาม่าเขา
แม่น
อ๋อเป็นรสหมาล่าเนื้อ
โดย
คล้ายๆของอ่าก๋วยเตี๋ยวจีนนะนะ อันนี้รสอะไรอ่ะ
รสอ่ากินเห็ดทรัฟเฟิล
โอ้นี่อันนี้เมืองไทยไม่รู้มีเปล่าเนาะ มีหลายรสมากเลยนะครับ
โดยออกใหม่สองรสชาติเจ้า
ออกใหม่คือตัวนี้กับตัวนี้
โดยแม่นแล้ว
อ่าสองตัวนี้
ลูกค้าสามารถชิมอ่ะนมเมจิได้เด้อ
ก็อ๋อเป็น เป็นร้านเดียวกันใช่ไหม
โดยเป็นอันอยู่ในเครือเดียวกัน
อยู่ในเครือเดียวกันเนาะ อันนี้โปรโมชั่นอะไร
โปรโมชั่นค่ะซื้อสินค้ามาม่าครบ สี่สิบเก้าพันกีบแม่นเขาจะแถมมีตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอารสชาติใด
หนึ่งหนึ่งซอง
โดยแม่น
เอาเลยได้หนึ่งซอง
ผลิตภัณฑ์มาม่ารสชาติใดก็ได้เป็นเป็นจะเป็นจอกหรือเป็นซองก็ได้เจ้า
อ๋อครับครับ นี่เลยนะอ่ายังไงก็เหลืออีกหนึ่งวันใครดูคลิปนี้ก็รีบรีบมานะมาชิมมาม่ารสใหม่นะครับมาล่าเนื้อนะตรงนี้เลยนะครับ อ่าโอเคขอบใจหลายๆผู้สาวครับสวัสดีครับ นี่เลยนะครับมาดูบรรยากาศด้านในนะว่ามีอะไรบ้างนี่นี่นี่ดูดิ นี่ครับ ซี พี Oil ลาวจำกัดนะครับนี่ เซเว่นอีเลฟเว่นนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ คนเยอะมาก ตัวนี้จะเป็นด้านหน้าเขาจะเป็น ที่จอดรถ รถจักรนะ รถเครื่องนะ อ่าเดี๋ยวผมพาทุกคนเข้าไปดูด้านในแล้วกัน นี่ ก็คนลาวเขาจะไม่สวมแมสกันเนาะช่วงนี้เนาะ นี่ครับดูดิโอ้โหคนเยอะมากเลย เนี่ยดูพนักงานเก็บตังค์มีกี่คนมาดูกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ พนักงานเก็บอ่าคิดเงินนะเป็นสิบนะ แล้วก็ดูผู้คน เนี่ยก็จะเป็นเอ่อ เรื่องใหม่ของคนลาวเขาเนาะเป็นเพราะว่าเป็นสาขาแรกนะเขาก็รู้สึก ตื่นเต้นกันนะตรงนี้นะครับนี่ โอ้เยอะแยะหมดเลย นี่เด็กน้อยก็เยอะ ก็ รู้สึกว่าสินค้าบางรายการจะหมดหมดสต็อกไปแล้วนะเดี๋ยวเข้าไปสำรวจ อ่า สินค้าด้านในกันนะครับ นี่โอเค นี่ ด้านนี้มีที่นงที่นั่ง โอ้ด้านนี้ นี่วันนี้เรามากับ พี พี Food Story นะว่าไงครับพี่
คือพี่SunitJoยังไม่รู้อะไร ยังไม่รู้ว่าอะไรมันหมด
อ่า อ่า
ไม่มีเหลือเลย
ไม่มีเหลือเลย
ขายดีมากคืออะไรรู้ไหมครับ
คืออะไร
พวกโบโลน่าไส้กรอกฮอทดอก เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ตรงนั้นนะไม่มีเหลือเลย
อ๋อไม่เหลือเลย
ไม่เหลือเลยแม้แต่อันเดียวนะครับ
ซื้อเกลี้ยงเลยอ๋อ
อ่าอยู่ทางนู้นเลย
ด้านโน้นนะด้านโน้นนะ
นะครับ
อ่าเดี๋ยวเราตามไปดูว่าสินค้าทำไมมันหมดเร็ว
แต่การจราจรติดขัดหน่อย
ติดขัดนิดนึง
อ่า
โอ้โห
การการจราจรติดขัดหน่อย
ดูดิ การจราจรติดขัดนี่ครับต้องมีการมามาควบคุมกันนะตรงนี้นะครับนี่ อ่ะเดินหน่อยเดินหน่อยเดินหน่อย เดินหน่อยเดินหน่อย เดินหน่อยเดินหน่อย อ๋อ เด็กก็เยอะ อ่ะเดินเลยครับเดินเลยเดินเลยเด็กๆเดินเลยเดินเลย โอ้โห นี่ครับ เยอะมาก
นี่ข้างหน้านี่ครับที่ว่าไม่มีเหลือเลยนะครับ
นี่เหรอ อ๋ออันนี้สินค้าหมดเกลี้ยงนะเขาบอกด้านนี้นะ นี่เออจริงด้วยไม่เหลือเลย นี่สินค้าพวกนี้ใช่ไหม
นี่ครับที่เป็นโบโลน่าเป็นฮอทดอกไส้กรอกเป็นอะไรพวกนี้
อ่า
ไม่มีเหลือเลย
ไม่เหลือ ไม่เหลือเลยนี่ดู
ไม่มีเหลือเลย ดูราคาก่อนไหม
เกลี้ยง อ่าราคาเท่าไหร่
อ่า อันนี้เป็นไส้กรอก ฮอตอ่าค็อกเทล
อ่า
ไส้กรอกค็อกเทลลมควันนี่ก็ สามหมื่นห้าร้อยกีบ
อ่า
สามหมื่นห้าร้อยกีบนี่ก็ประมาณสักห้าสิบบาทห้าสิบกว่าบาท
อ๋อ
อ่า
อันนี้ต้องรอเอามาเติมเนาะ
ก็ ก็
ไม่รู้
ราคาพอๆกับไทยนะครับ
ราคาพอกับไทยแหละ
อ่าไส้กรอก ประมาณนั้นนะครับสองหมื่นห้าสามหมื่น
อ่า
ราคาไม่แรง
เกลี้ยงเลยเกลี้ยงเลยด้านนี้นะ
เกลี้ยงเลย
อ๋อแสดงว่ามันอร่อยนะคนก็เลยกิน
และและที่สำคัญที่เรียกว่า ต้องมานะเรียกว่าเด็กๆวัยรุ่นไม่ใช่เด็กนะวัยรุ่นต้องมาที่นี่
อืม
น้ำดื่ม
น้ำดื่มเหรอ
ดู
โอ้นี่นี่เขามารอกด เป็นเป็นเป็นน้ำเอ่อเครื่องดื่มนะเป๊ปซ่งเป๊ปซี่กัมอะไรพวกนั้นนะ
เติมกันไม่ทันเนี่ย
อ่าน้ำของน้ำแข็งใส่เข้าไปตรงนี้ นี่ เยอะเลยเยอะเลย โดยเฉพาะเด็กๆนะ นี่ แหมโอ้ ดูดดูดดูดกินแล้วก็เติมใหม่ <laughs> อันนี้พักเครื่องอันนี้ อันนี้เครื่องร้อนนะพักเครื่องเลย มันเป็นอะไรมันร้อนเหรอ
ไม่ค่ะ มันยังไม่ละลาย
อ๋อพักเครื่องไว้ก่อน
เอาไม่ยังไม่ยังไม่ได้แข็ง
ผลิตไม่ทันผลิตไม่ทันเนาะ นึกว่าเครื่องพัง <laughs> อ่า มันขายดีก็เลยมันต้องพักเครื่องพักเครื่องหน่อย
มันยังไม่แข็งตัว
อ่านี่นี่นี่โอ้ดูน้ำแข็ง เกลี้ยงเลย นี่ด้านนี้ก็หมด พวกหมอมอมาเด็กนักเรียนเขาเขาซื้อกินกันหมดแล้ว อ่า นี่ เป็นสินค้าไทยนะนี่
โอ้อันนี้คือเบิร์ด
อันนี้ก็หมดเหรอ หมดเลยหมดเลยไม่มีแล้วหมดแล้วหมดแล้วนี่ บ่เหลือเลยบ่เหลือเลยคนลาวซื้อหมดเกลี้ยงเลย นี่เป็นพวกตู้แช่ อ่าตู้แช่นะครับ ตู้แช่เย็นเครื่องดื่มต่างๆนะ อ๋อนี่นี่ด้านในมีอะไรบ้างดูเอานะครับในภาพนะ นี่ก็จะเป็นสินค้าจากไทยนะ นี่สินค้าจากไทยนั่นเลย เครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่ท้ายๆด้านนี้เนาะอ่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ด้านนี้ก็จะมี สินค้าอะไรเอ่ยนี่นี่ พวกขนมขบเคี้ยวมันฝรั่ง นี่โซนนี้เด็กๆเด็กๆจะชอบนะคือเป็นพวกขนม อ่า นี่มีโกแก่ โกกงโกแก่แล้วก็มีนะอ่า นี่ครับ โอ้ มาทางนี้ อ่ะ มาดูซอกนี้หน่อย พวก เอ่อ สาหร่ายนะ ปลาเส้น อ่า มันจริงๆห้างอื่นก็มีนะ แต่ว่าเขาที่เข้ามากันเนี่ยเขาจะมาดูว่าเซเว่นเปิดใหม่เป็นยังไงกันนะ โอเคครับ อ่า นี่ <coughs> นี่ตรงนี้ยังมีที่นั่ง ที่นั่ง อ่า ชาร์จแบตโทรศัพท์ เป็นที่นั่ง อ่า ทานอาหาร เล็กๆน้อยๆนะ อ่า นี่
ราคาราคาปกติที่ซื้อกันโดยทั่วไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่า
<laughs> นี่ โอ้โห คนไหลเข้ามาเต็มนะครับ คนจะมาตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยนะ ที่นี่เปิด น่าจะ ที่นี่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือเปล่า นะ เดี๋ยวถามก่อนว่า ว่าเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเปล่า เซ เซ เซเว่นนี่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหม เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเนาะ เออ นี่ ประเทศไทยไม่รู้เปิด ยี่สิบสี่ หรือเปล่า เออ น่าจะเปิดเหมือนกันแหละเนาะ เนี่ย ทั้งวันทั้งคืนนะ ขายได้นะฮะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ นี่ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สองแสนสิบสอง